สวัสดีครับ วันนี้โต Artery ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่กับเกมคาบาวนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Granadoespada นะฮะ ก็เรียกว่าทาง Electronic Extreme นะครับ ก็ได้ปล่อย spoil มานิดนึงนะครับ เหมือนแง้มๆนะฮะ ว่าจะมีเกมใหม่มานะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ได้ลงรูปภาพนะฮะ เป็นรูปจดหมายนะครับ แล้วก็มีปิดผนึกนะ แล้วก็จะมีขนนก อ่า ใครที่เป็นแฟน GE เนี่ย เมื่อเห็นปุ๊บก็จะรู้ทันทีเลยว่าต้องเป็นเกม Granadoespada อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ Artery ก็จะพาไปรู้จักกับตัวเกม Granadoespada นะครับสำหรับผู้เล่นนะครับ ที่อาจจะเลิกเล่นไปนานแล้วนะครับจำวิธีเล่นไม่ได้นะฮะหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังข้อมูลกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ เรามาเริ่มกันที่ประวัติโดยคร่าวของเกมก่อนนะครับ Granadoespada พัฒนาโดย ไอ เอ็ม ซี Game Corporation และถูกนำมาเปิดให้บริการในประเทศไทย โดยบริษัท Asiasoft Corporation จำกัด ภายในเกมจะอิงศิลปะยุคบาโรก หรือบาร็อก ที่แปลว่าพิสดารในภาษาฝรั่งเศส บาร็อกเป็นสมัยหนึ่งของศิลปะตะวันตก ซึ่งประมาณต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี บาโรกจะเน้นความเป็นนาฏกรรม ศิลปะจะแสดงความขัดแย้งและความหรูหราโอ่อ่า บาโรกเป็นลักษณะของประติมากรรม จิตรกรรม วรรณกรรม นาฏศิลป์ และดนตรี เพราะฉะนั้นในตัวเกมของ Granadoespada นั้นเราจะเห็นฉากหลังที่มีงานประติมากรรมหรืองานที่เป็นภาพวาดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ตัวเกมได้รับรางวัล Best Graphic and Game of the Year ในปีคศสองพันหก จากประเทศเกาหลี เกมเปิดช่วงทดสอบเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดหนึ่งหนึ่ง ในวันที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลา ห้าโมง โดยเปิดเพียงหนึ่งเซิร์ฟเวอร์คือ Andromeda หลังจากนั้นวันที่ สิบหก ในปีเดียวกัน ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มชื่อว่า Ara เพื่อรับผู้เล่นหน้าใหม่ และแก้ปัญหาระบบ mission และการเก็บเลเวล จนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลาเที่ยงคืน ได้ทำการปิดช่วงทดสอบเพื่อปรับปรุงรอทำการเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้ง การเข้าเล่นเกมในตอนแรก ทางบริษัทคาดว่าจะเก็บค่าบริการรายเดือน โดยค่าใช้จ่ายจะเหมือนกับเกม Ragnarok Online คือ สามสิบ วัน ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ได้มาเปลี่ยนเป็นเล่นฟรีในช่วงก่อนเปิดอย่างเป็นทางการ โดยทำการขายไอเทมพิเศษภายในเกมแทน และในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางบริษัท ดี เจ Soft ได้มีการประกาศยุติการให้บริการเกม ซึ่งเป็นการสิ้นสุดการให้บริการอย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยมีกำหนดการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาที เกม Granadoespada ได้ถูกสร้างโดย คิมฮักคิว ผู้ให้กำเนิดเกมในตำนานอย่าง Ragnarok Online และ Tree of Savior ต่อไปเรามาพูดถึงระบบเกมของ Granadoespada กันนะครับ เกม Granadoespada ใช้ระบบ Multiple Character Control หรือ เอ็ม ซี ซี ระบบนี้จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการที่ผู้เล่นไม่จำเป็นจะต้องไปหาตัวละคร support อีกต่อไป เราสามารถนำตัวละครที่มีความสามารถในการ support ใส่ลงมาในทีม รวมถึงอีกสองตัวละครก็สามารถใช้ในรูปแบบของตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีทั้งใกล้และไกล สามารถจัดตัวละครได้อย่างอิสระนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าความสมบูรณ์แบบในตัวทีม มันอาจจะทำให้เราต้องเล่นคนเดียวนะครับ แต่ถามว่าปาร์ตี้ยังจำเป็นอยู่ไหม ปาร์ตี้ก็ยังจำเป็นอยู่ ซึ่งจะพูดกันในหัวข้อต่อไปนะครับ ระบบท้าประลอง พี วี พี ทั้งเดี่ยวและแบบทีม ก็จะเป็นการ พี วี พี ทั่วไปครับ ก็คือใช้ สาม ตัวละครสู้กัน กับอีกแบบหนึ่งคือจะคล้ายๆกับการ Guild War ของ Ragnarok เพียงแต่ว่าเราสามารถคุมได้ทีละ สาม ตัวละครเหมือนเดิมนะครับ ตัวละคร สาม ตัวเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต่างกันก็ได้นะครับ บางคนอาจจะสร้างเป็นตัวละครตัวเดียวกัน สาม ตัวเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบมันก็จะไม่ fix สามารถไป manage กับเพื่อนได้นะครับ ในเรื่องของตัวละครหลักเริ่มต้นของเกมนะครับ เราจะต้องสร้างตระกูล หรือก็คือเป็นนามสกุลนะครับ ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วผู้เล่นเนี่ยจะต้องเลือกตัวละคร สาม ตัว ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด ห้า คลาสนะครับ คลาสแรก Fighter นะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องพลังป้องกัน สามารถใช้อาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดาบสั้น ดาบยาว ดาบโค้ง ดาบคู่ หรือจะเป็นดาบหนึ่งมือแล้วเป็นปืนอีกหนึ่งมือก็ได้ หรือจะเป็นปืนอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะเป็นปืนคู่ก็ได้ เรียกว่ามีความหลากหลายในการต่อสู้นะครับ Musketeer มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลด้วยอาวุธปืนต่างๆ ในช่วงเริ่มต้นเราก็ใช้เป็นปืนไรเฟิลนะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มใช้เป็นปืนพก แล้วก็อาจจะเป็นปืนคู่นะครับ ซึ่งก็จะพัฒนาความสามารถขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Scout มีความสามารถในการฟื้นฟูและเพิ่มความสามารถให้กับทีม แล้วก็จะสามารถอาจจะบู๊ได้บ้าง อาจจะมีบางคนเอาไปใช้มูบู๊ได้นะครับ ใช้มีดเป็นอาวุธนะครับ หรืออาจจะมีความสามารถในการวางกับดักด้วยนะครับ Wizard มีความโดดเด่นเรื่องการใช้ skill เวทมนต์ในการสนับสนุนทีมและลดความสามารถของศัตรู ก็คือ Wizard ของเกมนี้จะใช้ในการ debuff หรือการทำให้ศัตรูนั้นเสียจังหวะประมาณนี้นะครับ Warlock มีความสามารถในการใช้เวทมนต์ธาตุไฟน้ำแข็งและสายฟ้าในการโจมตีศัตรู ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับ Wizard ใน Ragnarok นะครับที่ใช้เวทแบบพวกประเภทธาตุในการต่อสู้นะครับ เริ่มต้นก็จะเลือกได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีการ fix เพศสามารถเลือกเพศได้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวละครในเกม ภายในเกมมีระบบ quest ที่สามารถนำตัวละคร เอ็น พี ซี มาใช้ได้นะครับ เมื่อสามารถทำ quest ของตัวละครตัวนั้นผ่านตามที่กำหนด โดยจะได้รับมาในรูปแบบของการ์ด ผู้เล่นสามารถนำการ์ดไปสร้างเป็นตัวละครได้ที่ barrack เอ็น พี ซี แต่ละตัวจะมีเลเวลต่างกันไป และความสามารถก็ต่างกันไปด้วยนะครับ ตัวละครที่ถูกสร้างทุกตัวจะอยู่ใน Family เดียวกัน โดยจะมีนามสกุลต่อท้ายชื่อตัวละครที่ตั้งเอาไว้ ตอนสร้างตัวละครและจะใช้นามสกุลนั้นในการติดต่อสื่อสารภายในเกม ในหนึ่ง barrack สามารถสร้างได้เก้าตัวละคร ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดสามารถได้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ ตัวละครใน ยี่สิบหก barrack Faction ตระกูลของผู้เล่นสามารถเข้าร่วม faction ได้ เมื่อ faction level ถึง ห้าสิบ ผู้นำ faction สามารถทำ quest ร่วมกับสมาชิกภายใน faction เพื่อทำ quest faction ได้ และเมื่อจบ quest ที่เลเวล ห้าสิบสอง ผู้นำ faction สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ฝ่ายใดจากสองฝ่าย คือสภาอิสระและจักรวรรดิ ทุกวันเสาร์เวลา หนึ่งทุ่มถึง สามทุ่ม จะเป็นเวลาสงคราม Colony War ผู้นำ faction สามารถประกาศสงครามกับ faction อื่นๆได้ และในช่วงเวลานี้แต่ละ faction ยังสามารถทำการโจมตีเสาโคโลนีใน map ต่างๆ เมื่อสมาชิก faction สามารถทำลายเสาโคโลนีลงได้ faction นั้นจะได้รับ buff พิเศษ ยิ่งสามารถครองเสาได้มากเท่าไหร่ buff พิเศษจะยิ่งเพิ่มความสามารถมากขึ้นเท่านั้น ระบบ Stance และ skill ในเกม Granadoespada นั้นมีตัวละครอยู่มากมาย ซึ่ง Stance และ skill ก็มีอยู่มากมายเช่นกัน ตัวอย่างเช่น อาชีพ Fighter อาชีพ Fighter ปกติแล้วจะใช้ดาบกับโล่ แต่ก็จะมี Stance ที่สามารถเพิ่มความสามารถในการป้องกัน ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือสามารถเปลี่ยนไปใช้อาวุธอื่น ก็จะเป็นการเปลี่ยน Stance และรูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไป ผู้เล่นสามารถสลับ Stance ไปมาเพื่อใช้ skill ได้อย่างอิสระ เพื่อให้เหมาะต่อสถานการณ์ที่เจอณตอนนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆของเกม Granadoespada นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับ การที่เกม Granadoespada เนี่ยย้ายมาที่ค่ายใหม่นะครับ ก่อนที่ตัวเกมจะปิดเนี่ยทางทีมงานได้มีการอขอ list รายชื่อ ไอ ดี นะครับเพื่อที่จะส่ง ไอ ดี คืนกลับไปทางเกาหลีนะครับ ทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่าค่ายใหม่จะมาเปิด เราไม่รู้ว่าตัวละครที่ถูกโอนย้ายจากค่ายเก่าจะมาที่ค่ายนี้ด้วยหรือไม่ แต่ถ้าให้ผม ดูนะครับ คิดว่าจะมีทั้งสองแบบ คือมีทั้งแบบย้ายตัวละครมา แล้วก็แบบเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ การที่ย้ายตัวละครกลับมาก็จะเหมาะกับผู้เล่นที่ เคยเติมเงินแล้วก็เล่นไปไกลแล้ว แล้วอยากจะเล่นต่อ ก็จะเหมาะกับผู้เล่นแบบนั้น แต่สำหรับการเปิดใหม่เนี่ย ก็จะเป็นการที่ว่าผู้เล่นที่เคยเลิกเล่นไปแล้วนะครับ กลับมาเริ่มใหม่พร้อมๆกันกับผู้เล่นใหม่ ซึ่งมันก็เรียกว่าน่าจะได้ความรู้สึก ก็อาจจะสร้างความที่ว่าความสนุกในช่วงเริ่มแรกได้มากขึ้น แต่สำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ย ก็เรียกว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นอย่างเท่าเทียมในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็คือผู้เล่นเก่านะครับที่อาจจะเคยเล่นเกม Granadoespada เห็นว่ากลับมาเปิดใหม่นะครับ ก็อยากจะกลับมาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมถึงผู้เล่นที่ไม่เคยเล่น Granadoespada มาก่อนนะครับ ก็มาเริ่มต้นใหม่พร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เคยเลิกเล่นไปนานแล้วเนี่ย ผมว่าอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำหรืออาจจะตาม patch ไม่ทันอะไรประมาณนี้ ผมเองก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ตาม patch ไม่ทันนะครับ เพราะว่าเลิกก็เลิกเล่นไปหลายช่วงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าคงได้เริ่มเล่นใหม่ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีการทำข้อมูลทำอะไรพวกนี้อ่าออกมานะครับ เพื่อที่ว่ามันอาจจะสะดวกสบายมากขึ้นกับผู้เล่นที่กลับมาเล่นและผู้เล่นใหม่นะครับ ผมว่าเกม GE เนี่ยมันมีจุดเด่นในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการ PVP การ War ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็สนุกนะครับ ผมว่าไม่แพ้เกมต้นแบบอย่าง Ragnarok เลยนะครับ ก็เรียกว่ามีการปรับปรุง มีการเรียกว่า จัด skill จัดอะไรในการต่อสู้ได้แบบหลากหลายมากนะครับ ยิ่งเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งสนุกนะครับ ยิ่งเล่นเป็นทีมก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่นะฮะ รวมถึงใครที่เล่นคนเดียว อันนี้ก็ไม่แย่นะครับ จะเล่นแบบฟาร์มมอนหาของลงดันไปวันๆก็ทำได้เช่นกันนะครับ สนุกได้เช่นกัน แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งสำหรับจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ซึ่งผมชอบมาก เป็นส่วนที่ว่าทำให้ผมเนี่ย ชอบ GE มาก ก็คือเนื้อเรื่องนะครับ เวลาที่เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเจอ เอ็น พี ซี ตามเมืองใช่ไหม เอ็น พี ซี ตามเมืองทุกตัวเนี่ยมันจะมี story ของมันอยู่ แล้วทีเนี้ย เอ็น พี ซี ในแต่ละเมืองเนี่ยมันก็รู้จักกัน story เนี่ยมันก็เชื่อมต่อกันนะครับ แล้วมันก็จะขยับ story ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีทั้ง quest นะครับ quest หลัก เกมเนี้ย มันมีการทำ quest ที่ บังคับ นะครับ เป็น quest เนื้อเรื่อง ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องทำ quest เนื้อเรื่องเพื่อที่จะปลด อ่าปลด map ใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะไปต่ออะไรประมาณนี้ครับ ส่วน quest รองเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าควรทำนะครับ เพราะว่าเมื่อทำเสร็จบางทีเราจะได้พวกการ์ดตัวละคร เอ็น พี ซี มาใช้ ซึ่งบางตัวเนี่ยมีผลทำให้เก็บเลเวลได้ไวในช่วงแรกนะครับ ในช่วงที่ยังไม่มีของ นะครับ มันจะช่วยให้เราแบบว่าเล่นได้ง่ายขึ้นไปได้ไกลมากขึ้น แล้วทีเนี้ยพอเราเริ่มตั้งหลักได้เราค่อยมาเก็บเลเวลตัวที่เราชอบก็ได้ครับนะครับ ทีหลังต่อมานะครับ ในเรื่องที่คนเล่น Granadoespada จะคุ้นเคยและรู้จักกันดีนะครับ คือทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า Granadoespada เนี่ยกด spacebar ทีเดียวมันก็ตี auto แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช้ skill ไม่เก็บของ ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นการทับที่หรืออะไรพวกนี้ผมว่าในกลุ่มนะครับ อาจจะร้อนแรงเลยทีเดียวเชียวละนะ แต่เรื่องนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ เรื่องที่น่ากังวลจริง ๆ คือสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ ดัดแปลงนะครับ ซึ่ง ในช่วงแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันผิดกฎนะฮะ ก็มีคนแนะนำให้ใช้ตอนหลังก็รู้นะฮะ ก็เลยไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับ คือมันเป็น จะบอกตรงๆว่ามันคือบอทนั่นแหละนะครับ <laughs> เพราะว่ามันต้องเซตให้ตัวละครเนี่ยใช้ skill ได้นะครับ ใช้ buff ใช้อะไรได้ เก็บของได้ ทำทุกอย่างได้ หมายความว่ามันจะเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นอย่างมาก รวมถึงคนที่อาจจะมาหาเงินจากเกม ถ้าคอมแรงมาก หรือว่าสามารถที่จะโคลนหน้าจอโคลน Windows แล้วเปิดแบบ หลายจอเปิดจนเต็ม map นะครับ ก็จะเกิดปัญหาที่ว่าผู้เล่นเนี่ยอาจจะเล่นกันไม่ได้ นะฮะ เต็ม map ไปหมดเลย ทั้ง map เล็ก map น้อยคลองมันทั้งหมดนะครับ อาจจะเล่นลำบาก อันนี้ก็ต้องดูว่าทางทีมงาน EXE เนี่ยจะมีมาตรการในการรับมือ กับคนที่ใช้ เอ ไอ ดัดแปลงแบบปล่อยเต็มจอเต็ม map เนี่ยยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็คาดหวังนะครับว่า จะดูแลอย่างดีนะฮะ จากที่ผมเล่น Ragnarok EXE มาแล้วก็ Cabal EXE มานะครับ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนและค่อนข้างเชื่อว่า ทีมงานจะทำให้เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ อ่าอาจจะมีบอทน้อยหรือว่าทำให้แบบผู้เล่นไม่กระทบกระเทือนมากครับ เล่นแล้วสนุกพูดง่ายครับ นะ อย่างที่ผมกลับมาเล่น Cabal รอบล่าสุดนะครับ ก็อาจจะเห็นพวก ping แวบ ping แวบอยู่บ้าง แต่พอเล่นไปสักพักหายหมดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเล่น Ragnarok ตอนแรกก็เห็นบอทตู้มจนหมดกำลังใจเล่นอะไรเงี้ยครับ ตอนหลังก็แก้จนมันเต็มเซิร์ฟนะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้รู้กันนะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็ฝากถึงทีมงานนะฮะว่า ผมค่อนข้างที่จะ รักเกมนี้อย่างมากนะฮะ <laughs> อ่าก็อยากให้ช่วยกันดูทำกันให้เต็มที่นะครับผมก็จะทำหน้าที่ในแบบของผมนะครับก็คือจะทำข้อมูลเท่าที่ผมจะทำออกมาได้นะฮะให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นกันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าหลังจากนี้ก็จะทยอยปล่อยคลิปนะครับเรื่องของการจัดทีมนู่นนี่นั่นข้อมูลสารพัดสารเพทั้งหลายนะครับใครที่ยังไม่กดติดตาม Channel Artery เนี่ยก็ฝากกดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมี stream มีลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับผม